ໄປໃສລູກ? ຕອນໄຫນ? ຕອນໄຫນ? <laughs> ໄປນາອີກແລ້ວ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ໃຜ? ລຸນບຶ້ນບໍ່? ໃຫ້ພໍ່ໄປສົ່ງບໍ່? ຫຶ? ໃຫ້ພໍ່ໄປສົ່ງອີກແລ້ວ ມື້ນີ້ກໍໄດ້. ມື້ອື່ນແລ້ວບໍ່ລູກ? ມື້ອື່ນບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່? ຫຶ? ຮະ? ບໍ່? ເຫັນບໍ່? ຫຶ? ເຫັນບໍ່? ຮະ? ຕຶງ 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 ຕຶງ. ຫຶ? ຫຶ? ໝາບໍ່? ໝາໄອ້ຕູນບໍ່? ໄອ້ຕູນເຮົານະ. ເຫັນບໍ່ໝາໄອ້ຕູນ? ຫຶ? ໄອ້ຕູນເດ້ ເຫັນບໍ່? ໄປ ໄປນາປະ ແມ່ສົ່ງແມ່ມແລ້ວລະບໍ່? ແມ່ສົ່ງແມ່ມແລ້ວລະບໍ່? ໄປນາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂົນເຂົ້າອີກມື້ນີ້ ຂົນເຂົ້າມື້ນີ້ກໍໜ້າຈະແລ້ວ. ຫຶ? ແມ່ມບໍ່? ຫຶ? ໃສ ເປື້ອນ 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 ຫຶ? ເປື້ອນ ເປື້ອນ ເຫັນບໍ່ ມັນເປື້ອນ ຂີ້ນົກຫັ້ນນະ ຂີ້ນົກ. ຍິ້ມ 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 ຫຶ? ຍິ້ມເຈີໆເລີຍ. ເບິ່ງຢູ່ ເອົາລົງຍັງ ເອົາ ເບິ່ງ ເອົາ ເອົາ ຍ່າງເລີຍ ຍ່າງເລີຍ. ປານນາ ປານນາເອີຍ ມາພີ່ລູກມາ. ໃສນະ ເຮີ້ຍ ເຫັນໄໝບາດນີ້? ຫຶ? ອ້າວ ໃຜນີ້ ໃຜນີ້? ໃຫ້ຈັບໄດ້ລູກ. ເປື້ອນແລ້ວນະ ເຫັນບໍ່? ເປື້ອນນະ ເປື້ອນ. ຫຶ? ເຮີ້ຍ ມົດ ເອີຍ ເອີຍ ສັ່ນຫົວນະ ຄຳເພິ່ນຢ້ານ. ມານະ ເອີຍ ໂອ້ ມົດແດ່ນະລູກ ລາຍມົດບໍ່? ເອີຍ <laughs> ສະບາຍດີກ່ອນເດີ ຕຸຈ້າເອີ ຕຸຈ້າກ່ອນ. ນີ້ ນີ້ ໂອ້ ມັນຈື່ຫຍັງ ມັນຈື່ຫຍັງນີ້ນະ ມັນຈື່ຫຍັງນີ້ ນີ້ ນີ້ ຫຶ ມັນຊິກັດເດ້ນະ ກັດເດ້ ມັນຊິກັດມືນ້ອຍນະ. ມົດໄຟມັນບໍ່ກັດ ມັນບໍ່ແມ່ນມົດງາມ. ອຸ້ຍ ມັນກັດເດ້ ບໍ່ຢ້ານບໍ່ມັນກັດ? ຫຶ? ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ມາໄດ້ໄໝ? ຊິໄປໃສຫັ້ນ? ມາໄວ້ ຫັ້ນ <laughs> ໄປໂລດ ໄປໂລດ ໄປເດີ ໄປເດີ ໄປນາເດີ ບຶນໆ ປາດເດີ ປາດ ວາສະໜາ ມາພີ້ລູກ ມາເລີ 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 ໄປປະເດີ ມາເດີ <laughs> ໄວເປັນຫຍັງ <laughs> ເນຍ. ຂຶ້ນບັດນີ້ ຂຶ້ນ ເບິ່ງປະ ປະກ່ອນ ອຶບ ຈະ ຂຶ້ນນະ ເອົາ ໄປ ປິກໆ ວ່າ
ຄັບ ຄັບ ແມ່ຊິຂີ່ນີ້
ເອົາ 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 ເອົາ
ຍິ້ມແມ່ ຍິ້ມແມ່ ຍິ້ມເປີຍໆນະແມ່ ຍິ້ມນະແມ່ລູກ. ຈ້າເລີຍ ຈ້າໄດ້ຍັງ?
ບໍ່ຈ້າ
ບໍ່ຈ້າ. ໂອ້ ຄືບໍ່ຈ້າປ້າລຸງແນ່ ປ້າລຸງບໍ່ຮັກເດີ ບໍ່ຮັກຫຼ້າເດ້ ບໍ່ເບິ່ງຄລິບໃຫ້ຫຼ້າໄດ໋. ສົ່ງຈຸບລູກ ສົ່ງຈຸບລູກ ຈຸບລູກ ຈຸບຈຸບ. ຍິ້ມເປີຍໆ ເປີຍໆ. ເບິ່ງ ເບິ່ງຊິເບິ່ງ ຢືນ ຢືນດີໆ ຊັ້ນຢືນ. ໝູບໍ່ລູກ ແຕ້ມໝູນີ້ ໝູ ເບິ່ງ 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 ອ່ະ ຈັບ ໄປລູກໄປ ໄປ
ໄປແມ່ໄປ
ມາ
ໄປງ່າຍມື້ນີ້ ໄປງ່າຍມື້ນີ້ ໄປງ່າຍບໍ່ມື້ນີ້ ໄປແລ້ວ ບາຍບາຍ ຍ່າງດີເດີລູກເດີ ຍ່າງລົດກັບແມ່ ຄ່ອຍຍ່າງໄປເດີ.
ເຫັນບໍ່ງົວນະ? ເຫັນບໍ່ງົວ? ຫຶ? ໝູ ງົວໝູ.
ไปย่างไป ย่างดู ย่างดู อึบ อึบ เบิ่ง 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 โอ้ย แม่เอานี่ใส่ถุงก่อน ไปย่างไป ไป มา แม่จับแขนนะ ไป ย่างดีๆ ลูก ไปย่าง มึงแม่ แม่ตำข้างบวชตอนนี้นี่ ข้างบวช เออ ย่างไป ผู้ลงไปหาตู้ไป ไปย่าง ย่างลูกหลานย่าง ย่างไว้ เออย่างเลย ย่าง เออ เออย่างไป มาหน่อยไหม ย่างมา เออ ไปหาเอื้อยนาไป เอื้อยนาอยู่เถียงไป มา แม่จับแขนมา มา อึบ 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 <laughs> ล้มเด้อ ล้มเด้อ วาสนานี่ ตกคะน้าแล้วอันนี้ มาแล้ว เบิ่งแม่นั่น มาเลยแม่ บ่ดิ้นขี้ดินเด้อลูก ไปดิ้นอยู่เถียงเฮาไป บ่ดิ้นอยู่เถียงเฮาพู้น เออ งัวผู้ไปเบิ่งนาตู้เฮาก็ยังหลายไป ไป ย่าง เออ แม่ถือให้มา ไป เออ ตึ้ม ย่าง ย่าง ย่างเลย ย่าง เออ พายังบ่ทันเอามาเลย เออ ย่างไปย่าง ย่างทันฮอดเถียงฮะ เบิ่งแม่ค่อยจับย่างลง ฮึบ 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 อ้าว เอาย่างบัดนี้ ย่างบัดนี้ ใส่ ให้อุ้มได้ ไปย่างไปพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บ่าวโจมถ่าแล้วพุ้นน่ะ ไป บ่าวโจมถ่าอยู่เถียง ไป ไปลูกไป อย่าดึงออกแพน่ะ มันฮ้อนแดดนั่น มึงแน่เหยียบแพแล้วนะ ดึงดีๆ ลูก ไปย่าง โอ้ย เบิ่งสั่งลูกเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ไป บ่อยากใส่กะมันบดอยู่ ย่างโลด <laughs> ย่านตก เออ ไปแล่นเลยบัดนี้ ไปยัง ผู้ว่าโจมถ่าอยู่เถียงไป มาซะเนาะ เพื่อสิอุ้มลงมา ไปลูกไป เมือเถียงเฮาผู้ไป ไป อึบ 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 ค่อยลูก ค่อย ค่อย ไป ไปยัง ผู้เถียงเฮาไป มานะแม่ มา มา แม่ถือให้มา มา แม่ถือให้มา เอามาไว้ เอามา แม่สิถือให้นี่ เอายอมาให้แม่ไว้ ไป ตูน โอ้ นี่ เส เบิ่ง ห้วย
มา มา มา
ผู้นั้นละว่า เอาประตูนะ ประตูนะ ไป เอาถือเอา ถือไป ไป ไปหาตู้ไป ถือไปต้นตู้ไป โอ้ อ้ายมา มาขนมนะวะ อะไรมา ไปแม่ มาหาตู้นะ น้าพายังอยู่เฮือนอยู่ น้าพาตากผ้าก่อน
ให้ตู้บ่นี่
เอาไป ไป ไป ไปใช้นั่น
กลับเมืออีกแล้ว เออ
สี่เบิ่งเป็ด
มาหน่อยแม่
มาหน่อยแม่ มานำตู้พี่ ไป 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 ไปนะ เอาสิเมือแล้วนะ <laughs> ประตูมาลาดมาสิเมือป้าตู้แล้วนะ ไป ไป ไปขึ้นเถียงไป เออ เป็ดนะ
เออ เป็ดยามันแล้ว
ผู้ไป ไปสิไปโฮมหมู่ลูกไป ผู้น่ะ ผู้ตู้ตอกตอกนะหา ตอกตอกนะหา ผู้ตู้ขี่รถไถตอกตอกนะหา หา ผู้ตู้ขี่รถไถแล้วแหละค่ะ มึงเป็ด ไป แล้วว่าไปเกี่ยวข้าวบ่ เออ
มาเผาบักสิงนี่แหละเนาะ อ้าว โอ้ย
บาสิอยู่เฮือนนั่นเนาะบาด
ไป อยู่
ลมแม่ตู้ไปใช้ชานี่ ลูกแท้ จ้างเป็นบ้านบ่
เอาสิไปใช้หน่อยครับ
อุ้ยลมลม ลมเย็นเย็น เออลูก เฮ้ยเอาขนมแก้ตู้ไป
มาไปนะ
มาเหีย บ่เอาลูกบ่เอา อ้าลมแท้ไป ให้ตู้ไป
เดี๋ยวได้นมแล้วนะ
ให้ตู้ไป
ไปแล้ว
ลมหมูพี่น้องเลยเนาะ
ลมเลย
ลมแล้วมื้อนี้ลมแห้งกว่าตะเก้าอีกเอาแผบตู้แล้วลูกเด้อแม่นหายค่ำเลยเด้อ
มาแล้ว มาดูมา มาดู บ่ตัวเดียวบ่ตัว หวานนะตัวนะ
ชื่อนะ
น่าจะพูดว่า
เอาน้ำรถพอบุญน่ะ เอาให้ตู้ไปตอนนี้ไปเอา ตู้เด้อ ให้ตู้ไป กันแม่เอาไปให้ตู้นะ เอาโยนให้ดีๆเอาให้ดีๆแล้วไปโยนโลเอาไปให้ฮอดตู้กัน ไปเก็บให้ตู้กัน เอา เอาไปให้ตู้ดีๆไป ให้ตู้ไป ไปเอาให้
หลายแล้ว มาจากเป็นมันเบิดน่ะ
ป้าลมแท้บาดเลย
ไปนะ เอาไปใช้อีกไป กินได้ไหม กินได้ไหม ถอดบ่เกิดบ่มือถอดยามหนาวเนาะ
จะเอาไปใช้น่ะ ให้ผู้ตู้กินนะแม่ลูก มึงแน่โชว์พุงอ่ะปิดลึงลงแน่เสือน่ะ ดึงเสือลงแน่ ลม ใส่คำในห้องคำไป ห้องบ่โจมไป โจม บ่โจมเอ้ย ฮ้องดู
ทางใด ทางใด
บ่โจม ฮ้องมึงดูลูก เอิ้นดังๆ ดู บ่โจมเอ้ย ฮ้องดู ฮ้องดูบ่โจม ยื่นให้ไผน่ะ บ่โจมยังบ่ได้มา อ๋อ เราคือหลายๆ คนแท้มื้
อ หลายมื้อ
เนี่ย เออ ให้พ่อตู้กินไป แม่ตู้ แม่บ่อยาก
มันให้ตัวหลังตัวเมื่อแล้วเนี่ย
ทางนี้แหละแล้วว่าได้ เหมือนพ่อตู้เอามาขังทางนี้
แม่เข้าขัง เดี๋ยวเปิดแม่ให้นะ
เอามาให้พ่อตู้กินแน่ เอามาให้ตู้กินแน่ลูก
ไปแล้วเห็นไหม ไหน เป็ดนะ ตู้ขึ้นมาจังปล่อยนะ
อยากลงบ่
ลงตารางมันบ่
ได้ อยากลงเล่นอยู่ตารางบ่ อย่าเอาลูก เอายังน่ะ
เฮ้ย เก็บเมี้ยนนะ เจ้านะ เก็บเมี้ยนเด้อ
หายังน่ะ หายังกระปุกกระบับอยู่น่ะ เอา อย่าเหยียบลูกขนมนะ บ่เหยียบเด้อ
อยากน้ำบ่
เด้น้ำลูก พี่ เอาน้ำเนี่ย เอานี่ นี่ นี่ของหลานนี่ นี่ลูก น้ำลูกนะ เอาไหม กินไหม เฮ็ดเล่นขายของเครื่องนะ อันนี้ โอ้ กินนะแม่ลูกน้ำอ่ะ โดย เข้าเลยลูก อีหล่าอยากลงตารางบ่ ไปไส หึ ไปไส ไปไสน่ะ บ่ไปเลยลูก มาพี้ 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 บ่ไปลูก บ่ไป มาไว แม่ลมนะ ลมอู้ ไก่น้อยนะ ไปใกล้เด้อ แม่มันสับได้ลูก ไก่น้อย ไก่น้อยเบาะใหม่ ย่านกัดเด้อ อย่าไปใกล้นะลูก อย่าไปใกล้เด้อ ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก ได้ไก่น้อยค่ะ กุ๊ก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  บ่ลูก มีลูกเจี๊ยบบ่ ไก่น้อยมีลูกเจี๊ยบ เจี๊ยบ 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 บ่ ไปไสนะ ว้าย เอ้ย นางเฮ็ดผีบ่ หืม เอ้ย นางเฮ็ดผีบ่ อุ้ย มาพี้เด้อ ไปเมือเถียงเฮาปะ ไก่หล่าแล้วนั่นน่ะ บ่ไปลูก หมากสีดามันเบิดหมากแล้ว บ่ไปกะอย่า เออ มันเบิดแล้ว หมากสีดาหล่านะ ฮูกอบไปจักอันนี้วะ ฮูกเอฟไปจักอันนี้ เอฟ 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 ไปจักอันนี้ ฮูกอบไปจัก บ่ไปลูก บ่ไป อย่าเฮ็ดมันเด้อลูกเด้อ อย่าเฮ็ดเด้อ โอ อย่าเฮ็ดน้องเด้อโอ มาพี้ ไปอีกแล้วบ่อันนั้น โอ้ อยากหลิ้นนำเอื้อย เอื้อยหลิ้นอยู่บ่ มาพี้ลูก มาพี้ ไปกินแม่มปะ เดี๋ยวไปหลิ้นนำเอื้อยบ่ มาพี้ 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 อยู่ฮ่มแน่ ฮ้อนแดดน่ะ ไม่เสียแย่เอฟในตู้น่ะ โอ้ จ้ะ โอ้ย ผู้เอื้อยพา เอื้อยพามาแล้ว ผู้เอื้อยพามาแล้ว ผู้ ใส่ผ้าเด้ ผ้าเอ้ยจ้ะ ก็ไม่ได้กู้ โอ้ เห็นบ่ตู้เฒ่าพุ้นน่ะ ติดนำตู้เฒ่าบ่ โดย มานะจ้ะ บ่ได้ย่านตกบ่ลูก ไผมา ไผมาพุ้นน่ะ <laughs> ตกใจอีกแล้ว แต่ว่ามาแล้วข้างหลังพี้นะ ปะนะ
ไม่สนใจเลย
ไผเด้มาข้างหลังอะจ๊ะ ลูกๆ จ๊ะ เอ้ยพายังทันมา เอ้ยพาตากผ้าอยู่ พี่ เราว่ามาแล้วพี้นะ มาเลย มาเลย อยากไปหลิ้นนำเอื้อยแล้ว โอ้ ห้องกวก มานะแม่ลูก ไปแข่งแดดยังนะ ตากวิตามินบ่ มาโฮมพี้บ่ไว้ โอ้ อยากไปหลิ้นนำเอื้อยแล้วปุ๊ มาพี้ลูก มาพี้ มาไว้ โอเค เดี๋ยวเนาะพี่น้อง กับป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อย ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี